แล้วเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งจบรายการนายกเดี๋ยวเสริมสักนิดหนึ่งคือคงไม่ต้องทวนว่านายกพูดอะไรแล้วนะฮะเพราะท่านคงฟังกันแบบเต็มอิ่มแล้วเพราะนายกท่านอธิบายหมดแล้วแต่เมื่อกี้ท่านทิ้งท้ายเรื่องหนึ่งบอกคนกรุงเทพก่อน
ค่ะ
เข้าใจว่านายกกำลังพูดถึงข่าวนี้พอดีเลยเรื่องรถตู้เพราะวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเขามีการประชุมกันคุณผู้ชมเวลามากรุงเทพสำหรับพี่น้องต่างจังหวัดคิวรถตู้ใหญ่ที่สุดนอกจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใหญ่สุดอยู่ไหน
ค่ะ อืม ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยแหละค่ะ
เออใหญ่สุดฮะคือคนต่างจังหวัดเข้ามาเนี่ยจะมาลงอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ถูกไหมฮะ
แล้วก็ต่อรถไปที่ต่างๆ
แล้วเมื่อกี้ในรายการของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือท่านก็บอกแหมจะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดบางคนก็ไม่ยอมเขาเรียกอะไรนะไม่ยอมที่จะปรับเปลี่ยนติดความสะดวกสบายแต่มันต้องแก้ปัญหาและท่านก็พูดถึงเรื่องรถตู้
อืม ค่ะ
บอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าวันนี้ครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ทางด้านของบขสเขามีการประชุมร่วมกับรถตู้นะครับนำโดยท่านพันเอกสุวิทย์เกตศรีครับคุณผู้ชมครับในฐานะประธานคณะทำงานจัดระเบียบรถตู้สาธารณะนี่ฮะดูภาพเต็มๆเลยก็ได้
ค่ะ
วันนี้การประชุมกันบอกคุณผู้ชมเลยว่าจำวันเวลาไว้ ยี่สิบห้า ตุลานี้รถตู้ตรงบริเวณรอบอนุสาวรีย์เบ็ดเสร็จซึ่งมีการประเมินเนี่ยนะครับมีประมาณ สี่พันสองร้อยห้า คันรอบอนุสาวรีย์ชัยจะต้องกลับเข้าไปอยู่ที่สถานีขนส่งก็จะมีที่หมอชิด
หมอชิด มีสายใต้บรมราชชนนีเนี่ยนะคะ แล้วก็มีที่เอกมัยค่ะ
นี่เป็นการจัดระเบียบรถตู้ครับคุณผู้ชมครับถามว่าทำไมจำเป็นต้องจัดระเบียบรถตู้วันนี้ที่ประชุมกันเนี่ยนะฮะมีการสรุปอย่างแรกเลยก็คือความห่วงใยต่อผู้โดยสารเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมครับจะได้มีการดูแลความปลอดภัยอย่างชัดเจน
ค่ะ
คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะรถตู้รอบอนุสาวรีย์ชัยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
อืม
ถ้ามาเนี่ยเรารู้ไหมว่ารถตู้เนี่ยคือคนขึ้นประจำเขาจะรู้ว่ารถตู้เดี๋ยวจอดอยู่ฝั่งนี้แต่มันรอบอนุสาวรีย์ชัย
ค่ะ
แล้วรู้สึกจะลามไปยังโรงหนังอีกด้วยนะฮะ
อืม
คือเยอะมากแล้วมันส่งผลต่อการจราจรการควบคุมการดูแลความปลอดภัยเนี่ยของบขสเขาหรือแม้แต่กรมการขนส่งเขาบอกก็ดูแลลำบากเพราะมันรอบอนุสาวรีย์ชัยเลยและยังมีกระจายไปหย่อมนู้นหย่อมนี้อีก
ใช่ ค่ะ
ยังมีรถตู้ซึ่งก็ไม่ได้จดทะเบียนด้วย
อืม
ก็มาวนอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยทั้งหมดต้องเข้าสู่ขนส่งสามจุดใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยกำหนดเนี่ยก็คือ
ค่ะ อืม
ยี่สิบห้า ตุลาและเดี๋ยวเขาจะมีการซักซ้อมกันด้วยเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าจะเริ่มซักซ้อมกันเนี่ยก็คือช่วงตั้งแต่ตอนเช้าเลย
ค่ะ
จะได้ดูปริมาณเนี่ยว่ามันจะส่งผลกระทบมากน้อยขนาดไหน
อืม
ก็คือช่วงตีห้าถึงเจ็ดโมง
ค่ะ
เมื่อเข้าไปอยู่ในที่ขนส่งแล้วถามว่าแล้วถ้าจะเดินทางมาขึ้นรถไฟฟ้าตรงนี้ต้องทำยังไง
อืม
ตอนนี้เนี่ยทางด้านของบขสก็ดีหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ทหารที่เขาจะจัดระเบียบคิวรถตู้อาจจะหาเขาเรียกอะไรนะรถขนส่ง
ค่ะ ค่ะ บริการฟรีเนี่ยนะคะ ไปรับไปส่ง
ถูกต้องเขาเรียกว่ารถ shuttle bus เนี่ยแหละนะครับคุณผู้ชมฮะจะมีการเอามาจากเช่นจากหมอชิดแล้วก็อาจจะมาส่งที่สถานีรถไฟฟ้าแต่ว่าเป็นจุดเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
ปกติเวลารถตู้จากต่างจังหวัดมาลงอนุสาวรีย์คุณผู้ชมจะรู้ไหมฮะบางทีก็
อืม
คือเขามีสิทธิ์อยู่แล้วจอดได้ทุกป้ายแต่บางทีถ้าจอดแช่ๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
ใช่ ค่ะ
มันยังมีเรื่องเกี่ยวกับวิ่งซับทับเส้นทาง
ทับเส้นทางกัน
หรือบางทีผู้โดยสารนึกออกไหมฮะ บางทีรถตู้ไม่ได้ผ่านสถานีรถไฟฟ้านี่หรอก
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ไกลกันนักก็อาจจะจ่ายเพิ่มหน่อยบอกกับรถตู้พี่เดี๋ยวไปตรงตรงนี้ให้หน่อย
อืม แวะตรงนี้ให้หน่อย ค่ะ
มันก็ทำให้การจราจรรอบอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยมันมีปัญหาก็เลยจำเป็นต้องจัดระเบียบแต่น่าสนใจฮะวันนี้การประชุมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเชิญผู้ประกอบการรถตู้มาด้วยอย่างคุณสหชัยสายน้ำเขียวบอกเลยเนี่ยนะครับว่ารถตู้ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้แล้วเดี๋ยวก็คงจะต้องทำข้อเสนอไปยังเจ้าหน้าที่ก็คือทางทหาร
ค่ะ
ที่เขารับผิดชอบนี้อยู่เพราะเขาบอกเลยเนี่ยนะครับว่า คือมุมหนึ่งเนี่ยอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ไปถามชาวบ้านหน่อย
อืม
ว่าชาวบ้านเนี่ยเวลาขึ้นรถตู้ตรงอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยมันสะดวกไหม
ค่ะ
ถ้าถามชาวบ้านแล้วชาวบ้านบอกไม่เอากลับเข้าไปอยู่หมอชิดกลับเข้าไปอยู่ขนส่งสายใต้รถตู้บอกถ้าอย่างนั้นผมก็พร้อมจะปฏิบัตินี่พวกคิวรถตู้นะฮะคิวรถตู้ยังบอกอีกเนี่ยนะครับว่าถ้าบอกว่าให้ย้ายจากอนุสาวรีย์เพื่อแก้รถติดคำถามรถตู้ถามกลับบอกแล้วถ้าไปอยู่หมอชิดไปอยู่ขนส่งสายใต้ตรงนั้นมันจะไม่ติดหรือยังไง
อืม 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 อืม
มันก็ติดอยู่ตรงนั้นอีกเหมือนกันเห็นไหมฮะแล้วเขาก็บอกด้วยว่า
ค่ะ
ถ้าต้องย้ายจริงๆเนี่ยนะฮะเขาก็อาจจะมีผลลำบากเพราะเนื่องจากว่าคนต่างจังหวัดคุ้นชินกับอนุสาวรีย์ชัยแล้ว
อืม
มุมหนึ่งวันนี้รถตู้บอกไงรู้ไหมฮะวันนี้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่ไปทำข่าวรถตู้บอกเลยว่าอย่างไรก็ตามคิดว่าถ้ารัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศทางผู้ประกอบการจะยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือและขอความเป็นธรรม
ค่ะ
อ้าวนี่ละฮะที่นายกท่านก็เลยพูดในรายการคืนความสุขเมื่อกี้ว่าบางส่วนก็ไม่ยอมจะปรับเปลี่ยนทั้งที่อยากจะแก้ให้
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะ